ฮัลโหล MG ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PAVARA Channel ค่ะ เย้ เจอกันกับน้ำกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะพิเศษสุดๆเลยค่ะ เราอยู่กับเจ้าตัวนี้เลย MG โฟร์ รุ่น D ค่ะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็คันนี้พิเศษมากกว่านั้นค่ะ เพราะว่ามาพร้อมนะคะ กับชุดแต่ง Rider ของเรานั่นเองค่ะ เย้ จากที่ดูนะคะในชุดแต่งของเราคือใส่ไปแล้วสวยมากๆทำให้รถนะคะ ดูเท่นะคะ ดูเข้ากับตัวรถนะคะ แล้วก็ดูดุดันมากๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยคันนี้ ซึ่งคันนี้ค่ะ ซึ่งคันนี้ค่ะ ซึ่งคันนี้ค่ะน้ำนะคะ ก็จะส่งมอบพรุ่งนี้แล้ว ซึ่งพรุ่งนี้เรามีส่งมอบกันทั้งหมด สามถึงสี่ คันเลย ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปดูนะคะ อี พี ส่งมอบกันอีกทีหนึ่ง แล้วก็คันนี้ค่ะแน่นอน พี่ติ๊กนั่นเองค่ะ เย้ และ เดี๋ยวเราไปดูชุดแต่งรอบคันกันเลยเนาะ ไปดูกันเลย และเรามาดูที่ชุดแต่งด้านหน้าของเราเลยนะคะ ชุดแต่งด้านหน้าสเกิร์ตด้านหน้าของเราค่ะ นี่เลยนะคะ ก็จะมีสีขาวนะคะ ตัดกับสีดำอย่างนี้เลย ซึ่งเข้ากับตัวรถมากๆ เราจะครอบ ครอบด้านหน้ามาอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีคำว่า Rider ของเราให้ตรงนี้เลย ซึ่งเป็นสัญลักษณ์นะคะ ของชุดแต่ง Rider ของเราค่ะ ซึ่งตัวรถนะคะก็จะเป็นสีขาวกับสีดำยิ่งแต่งนะคะ สีขาวกับสีดำนะคะ ของสเกิร์ตอันนี้ยิ่งเข้ากับตัวรถมากๆเลยค่ะ แล้วก็ดูนะคะลงตัวสุดๆไปเลยค่ะ มาดูที่ด้านข้างของเราค่ะ ไม่พูดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าล้อของเราโดดเด่นมากๆ สวยมากสะดุดตามากนะคะ แล้วก็มาดูที่สเกิร์ตพระเอกของเรากันดีกว่า สเกิร์ตของเรานะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีขาวอย่างนี้ ซึ่งตัดกับตัวรถแล้วเข้ากันลงตัวสุดๆไปเลยค่ะ แล้วก็นะคะสเกิร์ตของเราโดดเด่นมากๆเลย เพราะว่าจะมีความเป็นมิตินะคะ ขึ้นมาเป็นสามมิติทำให้รถของเรานะคะ ดูมีความน่าสนใจนะคะ มากขึ้นดูมีความตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ให้ความนะคะรู้สึกว่ารถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วมาดูที่ด้านหลังของเราค่ะ ด้านหลังของเราอู้จะสะดุดตาเลยนะคะ ก็คือสปอยเลอร์ ซึ่งสปอยเลอร์ค่ะมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ รุ่น D ของเราสปอยเลอร์จะสวยมากๆเลย ซึ่งเป็นสีดำตัดกับตัวรถสีขาวอย่างนี้เลยนะคะ และพระเอกของเราค่ะก็คือสเกิร์ต สเกิร์ตด้านล่างของเราก็จะเป็นสีดำตัดกับสีขาวค่ะ ซึ่งจะเป็นแบบว่าคลุมครอบไปเลยนะคะ ครอบเล็กๆแบบนี้ ซึ่งทำให้นะคะเข้ากับตัวรถมากขึ้นเลยค่ะ mg4 ของเราค่ะแต่งแล้วก็ดูลงตัวแล้วก็ดูสปอร์ตเลยนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดค่ะที่สนใจนะคะจะออกรถ mg โฟร์ นะคะ แล้วก็พร้อมชุดแต่ง rider แบบนี้นะคะ หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลย ก็สามารถทักน้ำมาได้ที่เพจ PAVARA Cars ค่ะ หรือว่าโทรเบอร์ ศูนย์หกห้า เก้าสี่หนึ่ง สี่สองเจ็ดสี่ หรือว่า ไลน์ แอด Official ของน้ำนะคะ แล้วก็มี TikTok แอท PAVARA Channel ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะน้ำก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันวันส่งมอบนะคะ บ๊ายบาย